กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ขอเชิญชวนเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาเกษตรแม่นยำด้วยเทคโนโลยีอวกาศ อย่าพลาดกิจกรรมสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ และผู้ประกอบการด้านเกษตรกรรม ที่จะได้ทดลองและเริ่มใช้งานเทคโนโลยี เพื่อก้าวสู่การเป็นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม ฝึกประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ จี ไอ เอส เครื่องมือดิจิทัลทางการเกษตร และ เอ ไอ เป็นต้นแบบเกษตรกรยุคใหม่ นำพาประเทศไทยเข้าสู่ยุคเกษตรแม่นยำเต็มรูปแบบ เข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรี สัมผัสเทคโนโลยี AgriTech เครื่องมือนวัตกรรมทางการเกษตร มาตรฐานระดับโลก ร่วมเรียนรู้การใช้เครื่องมือและตีความจากข้อมูล เพื่อให้เข้าใจโมเดลการพยากรณ์ทางการเกษตร Prediction Model สร้างเครือข่ายผู้นำด้านนวัตกรรมทางการเกษตร จัดเต็มกับองค์ความรู้ทางวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงในแต่ละสาขา พร้อมให้คำปรึกษาแบบถึงที่ พร้อมสนับสนุนให้คุณเข้าใจการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ กับรูปแบบธุรกิจของแต่ละคนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผ่านการอบรมและโคชชิ่ง จับมือพาผู้ประกอบการลงมือปฏิบัติจริง ณ สถานประกอบการต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน โดยรับสมัครเกษตรกรและผู้สนใจจากทั่วประเทศเพื่อคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรมเพียง ยี่สิบ ราย นอกจากการเพิ่มทักษะวิชาการด้านเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ หรือ จี ไอ เอส แล้ว ในกิจกรรมยังนำเทคโนโลยีสถานีตรวจวัดอากาศทางการเกษตร โดรน เซ็นเซอร์ และปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ให้เกษตรกรทดลองใช้จริงในกิจการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดต้นทุน รวมถึงปรับกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อเพิ่มยอดขาย สร้างรายได้อย่างมั่นคง เรียนรู้อย่างเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและการตลาด ให้สามารถปรับตัวเท่าทัน แข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพ วางรากฐานการทำธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนในระยะยาวหากคุณเป็นเกษตรกรหรือผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่ต้องการยกระดับศักยภาพของตนเองสู่นักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม กิจกรรมนี้คือโอกาสที่ดีในการเรียนรู้และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจของคุณ
ขอเชิญผู้สนใจทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะคะ ที่จะนำเทคโนโลยีเกษตรมาพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ
สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการเกษตรไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนและมั่นคงไปด้วยกัน เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สนใจสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาเกษตรแม่นยำด้วยเทคโนโลยีอวกาศติดต่อตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนี้